การศึกษาเป็นปัจจัยสำคัญ ในการสร้างและพัฒนาความรู้ ความคิด ความประพฤติ และคุณธรรมของบุคคล สังคมและบ้านเมืองใด ให้การศึกษาที่ดีแก่เยาวชนได้อย่างครบถ้วน ล้วนพอเหมาะกันในทุกๆด้าน สังคมและบ้านเมืองนั้น ก็จะมีพลเมืองมั่นคงของประเทศชาติไว้ และพัฒนาให้ก้าวหน้าต่อไปได้โดยตลอด ความตอนหนึ่ง ในพระบรมราโชวาท พระราชทานแก่ครูและนักเรียน ที่ได้รับพระราชทานรางวัล วันจันทร์ที่ 27 กรกฎาคม พุทธศักราช 2524 โรงเรียนอนุบาลปราจีนบุรี มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการพัฒนาคุณภาพวิชาการ และอบรมสั่งสอนให้นักเรียนเติบโตอย่างเพียบพร้อม ทางด้านความรู้ ความคิด ความประพฤติ และคุณธรรม มีผลงานเป็นที่ประจักษ์แก่ชุมชนว่า ที่แห่งนี้คือ สถานศึกษา อันเป็นความภาคภูมิใจแห่งหนึ่งของชาวจังหวัดปราจีนบุรีเนื่องจากเป็นโรงเรียนที่จัดการศึกษาระดับปฐมวัย และระดับประถมศึกษาประจำจังหวัด มีบทบาทสำคัญในการประสิทธิ์ประสาทความรู้แก่เด็ก และเยาวชน ผลิตบุคลากรที่มีคุณภาพสู่สังคม ซึ่งมีเกียรติประวัติมาอย่างยาวนาน และควรค่าแก่ความภาคภูมิใจ โรงเรียนอนุบาลปราจีนบุรี เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ เปิดทำการสอนครั้งแรกเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม พุทธศักราช 2498 ตราสัญลักษณ์ประจำโรงเรียน เป็นรูปอักษรออ่าง รูปทรงสามเหลี่ยม มีดอกบัวอยู่กลางอักษรออ่าง ซึ่งดอกบัวเป็นดอกไม้อันทรงคุณค่าด้านพุทธบูชา เปี่ยมด้วยคุณธรรม น้อมนำใจสำหรับครอบครัวอนุบาล สีชมพู มีความอ่อนหวานและสดใส เปรียบได้กับวัยแรกแย้มของนักเรียนโรงเรียนอนุบาลปราจีนบุรีทุกคน สัญลักษณ์อสีน้ำเงิน หมายถึง โรงเรียนอนุบาลปราจีนบุรี ที่จะช่วยกันดูแลและอุ้มชูนักเรียนที่มีคุณค่านั้น ให้เป็นบุคคลที่มีความรู้ ความสามารถ เปี่ยมไปด้วยความเข้มแข็งและมั่นคง สีประจำโรงเรียนสีฟ้าขาว วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนต้นแบบการพัฒนาเยาวชนให้เป็นคนดี คนเก่ง มีสุข และมีคุณภาพระดับสากลบนพื้นฐานความพอเพียง ชุมชนศรัทธา ร่วมพัฒนาสู่ศตวรรษที่ 21 อัตลักษณ์ ยิ้มใสไหว้สวย โรงเรียนอนุบาลปราจีนบุรี จัดการเรียนการสอนเพื่อพัฒนานักเรียน ให้มีความพร้อมด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญาอย่างเต็มตามศักยภาพ ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนอนุบาลปราจีนบุรี ยึดหลักการจัดการเรียนรู้ เพื่อมุ่งให้นักเรียนเรียนรู้ เจตคติ กระบวนการ ที่ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกยุคดิจิทัล และสามารถดำรงชีวิตบนโลกที่มีความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วได้อย่างมีความสุข โดยมีหลักสูตรการเรียนรู้ที่ตอบสนองความต้องการของชุมชนดังนี้ ระดับการศึกษาปฐมวัย 1. หลักสูตรห้องเรียนปกติ ห้องเรียนปกติ มีเวลาเรียน 40 สัปดาห์ต่อปี ประกอบด้วยหน่วยการเรียนรู้ทั้งหมด 40 หน่วย มีการจัดประสบการณ์กิจกรรมประจำวัน และการวัดผลประเมินผล ที่ได้มาตรฐานตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2560 นอกจากนี้ยังมีโอกาสเรียนรู้กับครูต่างชาติ สัปดาห์ละ 1 ชั่วโมง ตามเนื้อหาและกิจกรรมของหน่วยการเรียนรู้ และมีการจัดกิจกรรมเตรียมความพร้อม เพื่อส่งต่อนักเรียนสู่ชั้นประถมศึกษา โดยการจัดกิจกรรมเตรียมความพร้อม 3 กลุ่มสาระการเรียนรู้ ได้แก่ ภาษาไทย คณิตศาสตร์ และภาษาต่างประเทศ 2. หลักสูตรห้องเรียนปกติ ห้องเรียนมอนเตสซอรี ใช้รูปแบบวิธีการจัดกิจกรรม สื่อสำหรับจัดประสบการณ์ และการวัดผลประเมินผล ตามแนวคิดมอนเตสซอรี โดยมีเวลาเรียน 40 สัปดาห์ต่อปี หน่วยการเรียนรู้ทั้งหมด 40 หน่วย จัดประสบการณ์กิจกรรมประจำวัน และมีโอกาสเรียนรู้กับครูต่างชาติสัปดาห์ละ 1 ชั่วโมง ตามเนื้อหาและกิจกรรมของหน่วยการเรียนรู้ พร้อมทั้งมีการจัดกิจกรรมเตรียมความพร้อมเพื่อส่งต่อนักเรียนสู่ชั้นประถมศึกษา โดยการจัดกิจกรรมเตรียมความพร้อม 3 กลุ่มสาระการเรียนรู้ ได้แก่ ภาษาไทย คณิตศาสตร์ และภาษาต่างประเทศ 3. หลักสูตรห้องเรียนพิเศษ MEP Mini English Program จัดประสบการณ์กิจกรรมประจำวัน และการวัดผลประเมินผล ในแนวทางคู่ขนานกับหลักสูตรปกติ มีครูต่างชาติเป็นผู้จัดประสบการณ์ให้วันละ 2 ชั่วโมง ซึ่งเป็นกิจกรรมบูรณาการตามหน่วยการเรียนรู้ ในกิจกรรมแรก และกิจกรรมสุดท้ายของวัน พร้อมทั้งมีการจัดกิจกรรมเตรียมความพร้อม เพื่อส่งต่อนักเรียนสู่ชั้นประถมศึกษา โดยการจัดกิจกรรมเตรียมความพร้อม 3 กลุ่มสาระการเรียนรู้ ได้แก่ ภาษาไทย คณิตศาสตร์ และภาษาต่างประเทศ ระดับการศึกษาประถมศึกษา 1. หลักสูตรห้องเรียนปกติ มีเวลาเรียนรวมทั้งหมด 1,200 ชั่วโมงต่อปี มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในรายวิชาพื้นฐาน 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ จำนวน 920 ชั่วโมง รายวิชาเพิ่มเติมได้แก่ ภาษาจีน ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร คอมพิวเตอร์เพิ่มเติม การศึกษาเพื่อการเรียนรู้ IS สเต็มศึกษา และการป้องกันการทุจริตศึกษา รวมจำนวน 120 ชั่วโมง กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนจำนวน 120 ชั่วโมง และชั่วโมงซ่อมเสริม 40 ชั่วโมงต่อปี 2. หลักสูตรห้องเรียนพิเศษ MEP Mini English Program มีเวลาเรียนรวมทั้งหมด 1,240 ชั่วโมงต่อปี มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในรายวิชาพื้นฐาน ด้วยภาษาอังกฤษ 6 กลุ่มสาระการเรียนรู้ ได้แก่ Mathematics Science and Technology Health and Physical Education Art Career และ English ร่วมกับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในรายวิชาพื้นฐานด้วยภาษาไทย 2 กลุ่มสาระการเรียนรู้ ได้แก่ ภาษาไทย และสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม จำนวน 1,000 ชั่วโมง และจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนด้วยภาษาไทย จำนวน 120 ชั่วโมง รายวิชาเพิ่มเติมได้แก่ ภาษาจีน คอมพิวเตอร์เพิ่มเติม การศึกษาเพื่อการเรียนรู้ IS สเต็มศึกษา และการป้องกันการทุจริตศึกษา รวมจำนวน 120 ชั่วโมง ปัจจุบัน โรงเรียนอนุบาลปราจีนบุรี จัดการเรียนการสอนภายใต้การบริหารงานโดย นางสาวราตรีเทียนดำ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลปราจีนบุรี และรองผู้อำนวยการทั้ง 3 ท่านได้แก่ 1. นายธนิตทองทาย 2. นางรัตติรสรัตนมงคล และ 3. นางสาวสุริยาพรสังสี โดยยึดรูปแบบการบริหารเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา บริหารจัดการด้วย 1 วงจรคุณภาพ 8 เงื่อนไขของบัวแก้วโมเดล ซึ่งเป็นโมเดลที่พัฒนาจากตราสัญลักษณ์ และรูปแบบการบริหารงานของโรงเรียน ฐานดอกบัวหมายถึง บรรทัดฐานในการทำงานที่เราทุกคนยึดถือร่วมกัน Target เป้าหมาย Standard มาตรฐาน กลีบดอกบัวชั้นล่างหมายถึง คุณสมบัติพื้นฐานในการทำงานร่วมกันของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนอนุบาลปราจีนบุรี Teamwork การทำงานร่วมกันเป็นทีม Intention ความมุ่งมั่นตั้งใจ Sacrifice ความสามัคคี กลีบดอกบัวชั้นกลางหมายถึง ปัจจัยในการร่วมพัฒนางานให้เป็นผลสำเร็จ Assessment การประเมินผล Transformation ยอมรับและทันต่อการเปลี่ยนแปลง นำสู่กลีบดอกบัวหนึ่งเดียวในชั้นบนสุดนั่นคือ Success ความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติงานของคณะผู้บริหาร ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนอนุบาลปราจีนบุรี เรามีความมุ่งมั่นในการพัฒนานักเรียนทุกคนให้เรียนรู้อย่างปลอดภัย และมีความสุขภายใต้หลังคาฟ้าขาวนี้ อนุบาล ปราจีนบุรี